สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะ รายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยให้ฟังกันนะคะ กับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนค่ะ ท่านผู้ฟังคะวันนี้ก็อยากจะมาชวน ท่านผู้ฟังคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกานะคะ นาฬิกาที่ก็จะพูดถึงวันนี้นะคะ ไม่ใช่นาฬิกาบอกเวลาที่เราดูกันอยู่ทุกวันนะคะ แต่เป็นนาฬิกาชีวภาพนะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินที่เขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตนะ อันนี้ภาษาอังกฤษนะก็ใช้คำว่า biological clock นะคะ ซึ่งเจ้านาฬิกาชีวิตเนี่ยค่ะ จะเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราโดยตรงนะคะ เป็นระบบที่ใช้ควบคุมการหลั่งฮอร์โมนของร่างกายนะคะ โดยต่อมใต้สมองของเราเองนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับนาฬิกาที่ถูกติดตั้งไว้ในร่างกายของมนุษย์เรานะคะ คอยบอกเวลาที่เราควรจะต้องทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ เช่น เวลาที่เราควรจะต้องตื่นในตอนเช้านะคะ เวลาที่เราควรจะนอนหลับในตอนกลางคืน หรือเวลาที่เราควรจะรับประทานอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น รวมไปถึงการออกกำลังกาย การขับถ่ายนะ ซึ่งตรงนี้เป็นกิจกรรมที่มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติ ก็คือกลางวันกลางคืนนะคะ แล้วก็สอดคล้องกับระบบต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะระบบฮอร์โมนนะคะ การที่เราได้ใช้ชีวิตตามสมดุลของนาฬิกาชีวภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอน การกิน การนอน การขับถ่ายอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเป็นการช่วยให้เรารักษาสมดุลในร่างกายได้อย่างดีเลยนะคะ ทำให้สุขภาพเราแข็งแรง แล้วก็มีภูมิต้านทานโรคภัยต่างๆ เชื่อไหมคะว่าบางทีเนี่ย เวลาที่บางคนมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกาย จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นโรคอะไรก็ ก็แล้วแต่เลยนะคะ อาจจะไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตหรือทำกิจวัตรประจำวันไปตามนาฬิกาชีวภาพอย่างเหมาะสมนะคะ หรือเราอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับเวลา เช่น นอนดึกนะคะ ทานข้าวไม่ตรงเวลาตื่นสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็มีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งนะคะ เขาได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาชีวิตเนี่ยนะคะ เขาทำการวิจัยจนได้รับรางวัลโนเบลเลยนะคะ แล้วเขาก็ค้นพบว่ากลไกในระดับโมเลกุลนะคะ ในสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของระบบนาฬิกาชีวภาพเนี่ยนะคะ มันมีความสำคัญมากๆนะคะ แล้วเขาพบว่าการทำงานของยีนในร่างกายเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทำงานตามระบบนาฬิกาชีวภาพในแต่ละวันนะคะ ถ้าเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีผลกระทบต่อนาฬิกาชีวภาพของเรานะคะ หรือหากเราใช้ชีวิตสวนทางกับนาฬิกาชีวภาพนะคะ ระบบต่างๆ อวัยวะต่างๆในร่างกายก็อาจจะมีความแปรปรวนทำให้เกิดอาการผิดปกติ หรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ เช่นอาจจะเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าปัจจัยสำคัญที่สุดที่ควบคุมนาฬิกาชีวภาพคืออะไรนะคะจริงๆมันก็คือแสงสว่างนะคะ เพราะแสงสว่างนี่มีความสัมพันธ์กับเวลาในแต่ละวันถูกไหมคะ นั่นคือสาเหตุที่ทำไมโลกของเราถึงต้องมีกลางวันกลางคืน ต้องมีพระอาทิตย์ขึ้น มีพระอาทิตย์ตกนะคะ แล้วก็ นั่นเป็นเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยกำลังบอกเราถึงการที่เราควรจะต้องใช้เวลาให้เหมาะสมใน ธรรมชาติในการเปลี่ยนแปลงของการหมุนของโลกในแต่ละวันนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่บนโลก เราก็ควรจะต้องปรับตารางเวลาในชีวิตของเราให้เหมาะสมกับธรรมชาติบนโลกด้วยนะคะ ดูตัวอย่างอย่างต้นไม้นะคะ ต้นไม้เราก็เห็นว่าต้นไม้ทุกต้นก็มีการเจริญเติบโตให้สอดคล้องกับธรรมชาตินะคะ เช่นมันก็จะมีเวลาที่มัน ควรจะต้องคายก๊าซออกซิเจนหรือคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ หรือมันก็ปรับตัวไปตามฤดูกาลต่างๆ เช่นฤดูร้อนมันก็ผลิใบออกมานะคะ ฤดูหนาวมันก็เอ่อ ผลัดใบร่วงหล่นนะคะ แล้วก็เอ่อฟรีซตัวเองอยู่นะ แล้วก็คอยเวลาที่มันจะปรับตัวให้หมุนเวียนเข้ากับธรรมชาตินะคะ ฤดูกาลต่างๆ มนุษย์เราเองก็ควรจะใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับธรรมชาติเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า เอ้ยเขาแบ่งนาฬิกาชีวภาพออกเป็น ช่วงเวลาอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็นักวิทยาศาสตร์เขาก็มีการแบ่งกันไปเป็นแปดช่วงเวลาหลักๆในแต่ละวันเลยนะคะ ยก เอ่อ เริ่มกันที่ เอ่อ ช่วงเวลาแรกนะคะ ก็คือตั้งแต่ตีสามนะคะ ตีสามถึงหกโมง เขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการตื่นนอนมาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ อันนี้อาจจะสอดคล้องกับผู้สูงอายุหลายๆท่านนะคะ ที่เดี๋ยวนี้ก็พอมีอายุมากขึ้นก็จะตื่นเช้ามากขึ้น บางคนตีสี่ตีห้าก็ตื่นแล้วนะคะ เพราะจริงๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการตื่นนอนนะคะ เพื่อมาสูดอากาศบริสุทธิ์ ช่วงหกโมงถึงเก้าโมงเนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะที่จะรับประทานอาหารเช้าแล้วก็ขับถ่ายนะคะ ช่วงเวลาเก้าโมงถึงเที่ยงเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ควรจะงีบหลับเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะทำกิจวัตรต่างๆ ทำงานทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนเวลาเที่ยงถึงบ่ายสามโมงเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงทานอาหารกลางวันถูกไหมคะ แล้วก็เขาก็แนะนำว่าก็ไม่ควรไปทานอาหาร เอ่อหลังบ่ายโมงนะคะ เพราะจริงๆ เอ่อลำไส้เล็กก็จะทำงานหนักมากนะคะ ตรงนี้ส่วนช่วงเวลาประมาณ เอ่อ บ่ายสามถึงหกโมงเย็นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ควรจะต้องเราควรจะออกกำลังกายในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นค่ะ หกโมงถึงสามทุ่มก็ แนะแนะนำว่าเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะต้องทานอาหารแล้วนะคะ อาหารเย็นนะคะ ก็จะส่วนใหญ่หลายๆบ้านก็จะทานอาหารช่วงนี้นะคะ แล้วก็ ให้พักผ่อนทำกิจกรรมเบาๆนะคะ เพราะว่าเอ่อร่างกายเราก็เหนื่อยมาทั้งวันนะคะ ก็ช่วงเวลาที่อาจจะนั่งทำกิจกรรมเบาๆไปแล้วพอประมาณสามทุ่มถึงเที่ยงคืนก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะเข้านอนนะคะ แล้วช่วงเวลาสุดท้ายช่วงเวลาที่แปดก็คือ ตอนเที่ยงคืนถึงตีสามเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่แนะนำว่าควรจะต้องหลับสนิทเพราะว่าโกรทฮอร์โมนทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ อันนี้เขาก็แบ่งออกเป็นอย่างที่บอกคือแปดช่วงเวลาแต่จริงๆแล้วค่ะถ้าเราไปศึกษาอีกศาสตร์หนึ่งนะคะซึ่งเป็นศาสตร์การแพทย์แผนจีนเนี่ย เขาก็มีความเชื่อที่คล้ายๆกันนะคะเขาบอกว่าจริงๆธรรมชาติกับมนุษย์เนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันร่างกายของเราเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามวันเวลาฤดูกาลตามปีนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อพวกในร่างกายของเราก็จะมีพวกเส้นลมปราณต่างๆหลายๆเส้นซึ่งแต่ละเส้นก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะนะคะแล้วก็มันก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ ทำให้ชีวิตของเราหรือร่างกายของเราสอดคล้องไปกับธรรมชาติได้เนี่ยเราก็จะสามารถป้องกันโรคต่างๆได้ทีนี้ในศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ยเขาก็จะแบ่งว่าในหนึ่งวันเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสิบสองช่วงนะคะแล้วในแต่ละช่วงเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองชั่วโมงอันนี้ก็จะค่อนข้างละเอียดกว่านักวิทยาศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูลงรายละเอียดกันนิดนึงว่าแพทย์แผนจีนหรือศาสตร์แพทย์แผนจีนเนี่ย เขาบอกว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยคือช่วงไหนเราควรจะทำอะไรบ้างนะคะช่วงเวลาแรกเลยก็คือ ตีหนึ่งถึงตีสามนะคะเขาบอกว่าอันนี้เป็นช่วงเวลาของตับที่ตับจะทำงานนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำคล้ายๆกันนะคะก็คือแนะนำให้เราควรจะต้องพักผ่อนนอนหลับให้สนิทเลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่คือพอตับทำงานเนี่ยมันก็จะมีทำหน้าที่กำจัดสารพิษต่างๆในร่างกายช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะแล้วก็เขาบอกว่าช่วงประมาณประมาณสักตีสองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราจะมีสารเมลาโทนินที่หลั่งสูงสุดนะคะช่วงนี้เขาบอกว่าถ้าใครไม่นอนนะใครยังแบบเอ่อนั่งทำงานอยู่หรือออกไปเที่ยวนะตับก็จะทำงานไม่เต็มที่ของเสียก็จะ เอ่อไม่สามารถที่จะถูกกำจัดออกจากร่างกายได้อย่างเต็มที่นะคะทีนี้มันก็จะเกิดอะไรขึ้นก็จะทำให้คนก็อาจจะ เอ่อมีใบหน้าที่หมองคล้ำนะคะอารมณ์ร้อนกดง่ายนะคะหรือมีของเสียในร่างกายที่ทำให้สุขภาพไม่ดีแล้วก็มีความเสี่ยงต่อโรคตับด้วยนะคะแล้วข้อห้ามในช่วงเวลานี้ก็คือไม่ควรจะทานอะไรแล้วนะคะตีหนึ่งถึงตีสามเนี่ยนะคะเพราะว่าตับมันก็จะทำงานหนักขึ้นเลยนะคะเพราะว่ามันจะต้องหลั่งน้ำย่อยออกมานะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะขจัดสารพิษแล้วมันก็ทำให้สารพิษตกค้างในร่างกายยิ่งถ้าเกิดใครนะ ไปเที่ยวนะคะยังไม่กลับบ้านเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์หนักๆช่วงนี้นี่อันตรายมากต่อตับมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ควรจะระมัดระวังนะคะ ต่อไปก็คือช่วงเวลาตีสามถึงตีห้านะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาของปอดนะคะ เออเขาก็แนะนำว่าให้หลังจากที่เรานอนหลับลึกไปแล้วเนี่ย ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ควรจะต้องตื่น ถ้าใครตื่นไหวนะคะ ประมาณตีสี่ตีห้าอย่างที่เมื่อกี้บอกเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถที่จะลุกขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ปอดทำหน้าที่ได้ดีที่สุด ร่างกายก็จะได้รับออกซิเจนเต็มที่นะคะ ปอดทำงานเต็มที่ทีนี้ผลที่จะเกิดขึ้นคือผิวสวยหน้าใสนะคะ เอ่อพวกเซลล์เม็ดเลือดแดงต่างๆก็จะทำงานดีเลยนะคะ ก็จะมีเม็ดเลือดใหม่ๆส่งไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจน แล้วก็ส่งไปทั่วร่างกาย ก็ทำให้มีเลือดฝาด สดชื่นแจ่มใสกระปรี้กระเปร่านะคะ ทีนี้เขาบอกว่าในช่วงเวลาตีสี่ถึงตีห้าเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่อุณหภูมิของร่างกายไม่ว่าจะเป็นความดันชีพจร แล้วก็การหายใจเนี่ยลดต่ำลงนะคะ อันนี้เลือดก็จะไปเลี้ยงสมองน้อยกว่าปกติ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบหืดนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงเวลานี้นิดหนึ่งนะคะ ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาของลำไส้นะคะ ทางศาสตร์แพทย์จีนเขาก็แนะนำบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราควรจะฝึกขับถ่ายอุจจาระให้เป็นนิสัยนะคะ เพื่อให้ขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ แนะนำว่าตื่น เอ่อ ตื่นมาแล้วช่วงนี้ก็คือให้ดื่มน้ำอุ่นสักแก้วนึงก็จะทำให้ขับถ่ายร่างขับถ่าย เอ่อ อุจจาระดีขึ้นนะคะ แล้วก็ พวกปอดและลำไส้เนี่ยปกติแล้วมันจะทำทำงานสัมพันธ์กันนะคะ ถ้าเขาบอกว่าในช่วงเวลาประมาณตีห้าเนี่ยจริงๆแล้วแนะนำว่าเราควรจะตื่นนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าทางชาวจีนเขาก็เชื่อว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ประตูฟ้าเปิดนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าทวารหนักของเราหรือลำไส้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียได้อย่างดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ อันเนี้ยมันจะถ้าเกิดเราสามารถที่จะขับถ่ายเป็นประจำในช่วงนี้ได้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายมีความกระปรี้กระเป๋าแล้วก็ลำไส้เคลื่อนตัวดีนะคะ แล้วก็ของเสียก็ถูกขับถ่ายออกไปได้นะคะ ทีนี้พอหลังจากนั้นค่ะช่วงเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยเป็นช่วงเวลาของกระเพาะอาหาร สิ่งที่สำคัญเลยก็คือห้ามลืมทานอาหารเช้านะคะ เป็นเวลาที่ลมปราณเส้นลมปราณของกระเพาะอาหารทำหน้าที่ได้ดีที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานอาหารแล้วเนี่ยกระเพาะร่างกระเพาะอาหารของเราก็จะย่อยอาหารได้ดีนะคะ อาหารในมื้อเช้าถือว่าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ สำคัญอย่างมากเลยที่จะช่วยให้เราเติมพลังงานให้กับสมองให้กับหัวใจแล้วก็ร่างกายเพื่อที่จะส่งไปสูบฉีดสูบฉีดเลือดต่างๆไปเลี้ยงร่างกายทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขาบอกว่าบางคนแหละที่บอกว่าเอ้ยกำลังกินอาหารประเภท ไอ เอฟ อยู่กำลังไดเอทอยู่นะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วให้ปรับเวลานิดนึงคือถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยให้อดอาหารในช่วงค่ำนะคะ จนกระทั่งถึงเช้าแทนที่จะไปอดช่วงเช้านะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยก็ให้รับประทานอาหารเช้าในช่วงเวลา เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยจะดีกว่า นะคะ ต่อไปคือช่วงเวลา เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะบอกช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ม้ามทำงานนะคะหมายความว่า เอ่อเราควรจะต้องทำกิจกรรมต่างๆนะคะคือม้ามได้มีหน้าที่อะไรในการควบคุมไขมันสร้างน้ำเหลืองควบคุมกระแสโลหิตควบคุมการย่อยการดูดซึมแล้วก็กระจายสารอาหารต่างๆและน้ำไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกายนะคะแล้วม้ามเนี่ยก็มีหน้าที่สำคัญในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆกำจัดเม็ดเลือดแดงที่เสื่อมสภาพด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้สิ่งที่แนะนำก็คือควรจะต้อง ทำกิจกรรมต่างๆนะคะถ้าใครทำงานช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เวลาที่มีสมาธินะคะทำงานได้ดีมีพลังงานทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วเขาก็แนะนำนิดนึงว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ควรจะกลับไปนอนต่อนะคะช่วงนี้ไม่ควรนอนคือบางคนทานอาหารเช้าแล้วก็กลับไปนอนอันนี้ไม่แนะนำนะคะนะคะเมื่อกี้ก็พูดไปถึงเวลาในช่วง เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะที่ก็แนะนำว่าเราควรจะต้องทำกิจกิจกรรมต่างๆนะคะหรือใครทำงานก็ก็จะมีสมาธิในการทำงานได้ดีเลยนะคะทีนี้ช่วงเวลาต่อไปคือช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะคะอันนี้ก็บอกเป็นช่วงเวลาของหัวใจนะคะเอ่อเป็นช่วงเวลาที่หัวใจ เอ่อก็จะทำงานหนักพอสมควรนะคะถ้าเกิดถ้าใครทำงานในช่วงนั้นแล้วแบบเครียดมากๆเนี่ยก็ต้องหาหาเวลาที่ผ่อนคลายอารมณ์ลงนิดนึงนะคะแล้วก็แนะนำว่าช่วงเวลานี้แน่นอนค่ะเป็นช่วงเวลาอาหารกลางวันนะคะก็จะแนะนำให้ทานอาหารกลางวันให้ตรงเวลานะคะใครทานเที่ยงก็คือเที่ยงนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่า สามารถที่จะพักผ่อนได้นะคะคือผ่อนคลายได้ผ่อนคลายอารมณ์ลงนี่ก็อาจจะ นอนหลับสักงีบนึงนะคะหลังอาหารกลางวันนะคะจริงๆเรื่องนี้ก็หลายๆคนก็แนะนำนะคะคือบางบางคนในที่ทำงานนะคะเขาก็จะบอกว่าเออถ้าเกิดใครทานอาหารกลางวันแล้วเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาเบรกเนี่ยบางคนก็จะนอนหลับนะคะประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้หัวใจทำงานได้อย่างเต็มที่ร่างกายและสมองได้พักผ่อนเพื่อให้เกิดสมดุลในร่างกายทีนี้พอนอนงีบหลับสักแป๊บนึงเนี่ยพอตื่นมาในร่างกายก็จะสดชื่นเลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะมีแรงที่จะทำงานในช่วงบ่ายต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงทีนี้พอบ่ายโมงถึง บ่ายสามโมงนะคะเป็นช่วงเวลาของลำไส้เล็กนะคะเป็นช่วงเวลาที่ลำไส้เล็กจะทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เราทานเข้าไปแล้วก็ดูดซึมนะคะแล้วก็เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมพวกสารอาหารต่างๆเข้าไปยังเซลล์สมองแล้วก็ ทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆพวกกากอาหารต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปก็จะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่นะคะแล้วก็ถูกขับออกไปยังปัสสาวะทีนี้ช่วงนี้ที่เขาแนะนำนะคะก็คือว่าไม่ควรทานอาหารอะไรในช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะเพื่อให้ลำไส้เล็กทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นคือ เอ่อช่วงนี้เราก็เน้นให้ทำกิจกรรมก็คือใครที่ต้องทำงานก็ทำงานต่อร่างกายก็ได้รับการพักผ่อนแล้วถ้าใครได้นอนหลับงีบสักนิดนึงนะคะก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อไปนะคะพอถึงเวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของกระเพาะปัสสาวะนะคะกระเพาะปัสสาวะก็มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการขับ ของเสียออกจากร่างกายนะคะ แนะนำให้ดื่มน้ำแล้วก็ขับถ่ายปัสสาวะในช่วงนี้นะคะ หรือว่าควรจะทำให้ ของเสียที่เป็นน้ำเนี่ยออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เขาแนะนำให้เราออกกำลังกายนะคะ ถ้าใครใครชอบออกกำลังกาย ออกกำลังกายให้เหงื่อออกมากๆเนี่ยนะคะ เอ่อแล้วก็เป็นเอ่อยังสามารถที่จะทำให้หลอดเลือดหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ได้ดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ใครออกกำลังกายได้ก็ออกไปเลยนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ดื่มน้ำนะคะ หรือเกลือแร่ให้เพียงพอนะ โดยเฉพาะใครที่ออกกำลังกายมากๆเนี่ยเสียเหงื่อมากๆเนี่ยนะคะ ก็ดื่มน้ำตามเข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ก็จะ แนะนำอีกนิดนึงว่าก็เวลาออกกำลังกายเนี่ยก็อย่าหักโหมเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ควรจะกั้นปัสสาวะนะคะ คือปัสสาวะเนี่ยถ้าเกิดกั้นเอาไว้มันก็จะถูกดูดซึมกลับเข้าไปในกระแสเลือด เพราะฉะนั้นก็ให้ร่างกายช่วงนี้เป็นช่วงที่ขับถ่ายพวกของเหลวออกไปจากร่างกายทั้งทางปัสสาวะแล้วก็ทางเหงื่อนะคะ ช่วงเวลาต่อไปค่ะ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะคะ เขาบอกช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของไตนะคะ สิ่งที่อยากจะให้หลีกเลี่ยงก็คือว่า ไม่ให้ คือ คือจริงๆเป็นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แนะนำให้ทานอาหารนะคะ แล้วก็เพราะไต ไตเนี่ยจะทำหน้าที่อย่างดี แล้วก็แนะนำว่าอาหารที่ทานเนี่ย ก็ไม่ควรจะทานอาหารที่มีรสเค็มจัดหรือรสจัดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไตต้องทำงานหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็น เราก็แนะนำว่าไม่ควรจะทานอิ่มมากเกินไป หรือทานอาหารที่ย่อยยากนะคะ เพราะกระเพาะอาหารกับลำไส้ก็จะทำงานหนักนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมค่ะช่วงเวลาห้าโมงเย็นถึงทุ่มนึงก็หาเวลาที่จะทานอาหารเย็นนะคะ แล้วก็ใครทานอาหารเย็นตอนช่วงเวลาไหนก็แนะนำว่าให้ทานช่วงเวลานั้นให้เหมือนเดิม ซ้ำๆกันแบบนี้นะคะ ตรงเวลาทุกๆวันนะคะ ทีนี้พอถัดจากนั้นค่ะ ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มนะคะ เป็นช่วงเวลาของเยื่อหุ้มหัวใจนะ ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ลมเส้นลมปราณของเยื่อหุ้มหัวใจ และเส้นประสาทของสมองทำงานดีที่สุดนะคะ เอ่อช่วงนี้คือเราควรจะต้องทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมเบาๆ บางคนนะคะ อาจจะแนะนำว่าให้อาจจะผ่อนคลาย เช่น อาจจะอ่านหนังสือฟังเพลง หรือใครที่ เอ่อสามารถนั่งสมาธิได้นะคะ ก็แนะนำให้นั่งสมาธิในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อมีประโยชน์ต่อหัวใจ การทำงานของหัวใจเช่นกันนะคะ ทีนี้พอถึงเวลาสามทุ่มถึง ห้าทุ่มนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาที่แนะนำว่าร่างกายเราต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะนอนแล้วนะคะ หรือว่าถ้าใครใครที่ยังไม่อาบน้ำช่วงนี้ก็ให้อาบน้ำอุ่นทำให้ร่างกายให้อบอุ่นนะคะ เปลี่ยนเสื้อนอนทำกิจวัตรอะไรที่เบาๆนะคะ หรือบางคนที่ง่วงแล้วเนี่ยช่วงเวลาเนี้ยก็แนะนำให้ให้เริ่มเข้านอนได้แล้วนะคะ บางคนอาจจะนอน เอ่อสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็คือทำให้ร่างกายอบอุ่นพร้อมที่จะพักผ่อนนะคะ หรือใครก็พักผ่อนได้เลย ส่วนช่วงเวลาถัดไปเนี่ยช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาของถุงน้ำดี แช่วงเวลาเนี้ยเอ่อแนะนำว่าทุกคนต้องนอนแล้วนะคะ ก็คือไม่ว่าจะมีงานหนักขนาดไหนหรืองานยังยุ่งอยู่ก็ควรจะต้องเอ่อหยุดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ถุงถุงน้ำดีเนี่ยทำงานมากเลย ถ้าใครที่ยังไม่เข้านอนนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวนะคะ อาจจะทำให้นอนไม่หลับนะคะ เพราะว่าหรือว่าสะดุ้งตื่นกลางดึกอย่างเงี้ย คือนอนหลับหลับตื่นตื่นนะคะ ที่ในทฤษฎีของการแพทย์แผนแผนจีนเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าในช่วงเวลานี้เนี่ยใครยังไม่เข้านอนนะคะ หรือนอนไม่หลับนะคะ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดศีรษะนะคะ หรืออาจจะคิดมากกังวลอย่างเงี้ย พอพอเช้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะส่งผลได้เลยว่าอาจจะรู้สึกงัวเงียไม่แจ่มใสมึนงงนะคะ อาจจะทำให้ใต้ใต้ตาคล้ำนะคะ แล้วก็ถ้าใครอดนอนนานๆหรือไม่นอนในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะอาจจะส่งผลเสียต่อโรคนิ่วในถุงน้ำดี แล้วก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเขาบอกการนอนหลับอย่างมีคุณภาพเนี่ยหมายถึงว่าหลับสนิทจริงๆเนี่ยเขาแนะนำว่าควรจะต้องเป็นช่วงเวลาตั้งแต่สามทุ่มถึงประมาณตีห้านะคะ ทีนี้ก็แนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรจะต้องบริหารคุณภาพของการนอนของเราให้แบบหลับลึกนะคะ หลับแบบไม่ต้องมีสะดุ้งตื่นในตอนในตอนช่วงกลางคืนนะคะ คือถ้าเกิดเราสามารถที่จะหลับลึกได้เนี่ยนะคะ เซลล์ทุกเซลล์อวัยวะทุกส่วนของร่างกายก็จะได้พักผ่อนได้ฟื้นฟูได้ซ่อมแซมตัวเอง ระบบการเผาผลาญต่างๆภายในร่างกายก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็สมฮอร์โมนต่างๆนะคะ ในร่างกายก็จะมีการปรับสมดุลนะคะ ให้ทำงานสอดประสานกันได้ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องนึงก็คือสมองได้พักนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอ่อเหมือนกับรีบูตตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้ความจำเราดีขึ้นด้วย อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยก็มีรูปแบบการนอนที่แตกต่างกันนะคะ จริงๆเขาแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือ คนที่ประเภทที่ตื่นเช้านอนเร็วนะคะ คือคนกลุ่มนี้เนี่ยคือนาฬิกาชีวิตเขาก็จะทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จะพบมากในผู้สูงอายุถูกไหมคะ ก็คือเข้านอนเร็วแล้วก็ตื่นแต่เช้า แล้วก็คนอีกประเภทหนึ่งก็คือตื่นสายแล้วก็นอนดึกนะคะ คนกลุ่มนี้ก็ ส่วนใหญ่ที่เราพบเจอก็จะเป็นพวกกลุ่มวัยรุ่นนะคะ หรือผู้ใหญ่คนทำงานเนี่ยนะคะ ที่เขาก็จะบริหารเวลาของเขาโดยที่เขาจะทำงานดึกแล้วเขาก็จะตื่นสายนะคะ ทีนี้พอนาฬิกาชีวิตของแต่ละคนมีความแตกต่างกันเนี่ย อีกอันนึงที่มันส่งผลได้เห็นชัดๆเลยก็คือในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอาชีพหลายๆอาชีพที่อาจจะต้องทำงานตอนกลางคืนนะคะ เช่น เอ่อ เป็นรปภ.หรือที่มันจะต้องมีเข้ากะกลางคืนอย่างพวกพยาบาลหรือแพทย์เนี่ยนะคะ ทีนี้คนที่เขาบอกคนที่ทำงานในกะกลางคืนติดต่อกันหลายๆปีเนี่ยก็มีข้อสังเกตว่าเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะพบอัตราการป่วยเป็นโรคต่างๆเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ เอ่อ ถ้าเทียบกับคนที่เข้านอนเวลาปกตินะคะ ก็มีข้อสงสัยว่าถ้าเกิดคนที่ต้องทำงานกะกลางคืนจริงๆแล้วเนี่ยแล้วเกิดเราใช้เวลาพักผ่อนในตอนกลางวันแล้วก็เราปรับแสงนะคะคือเมื่อกี้เราคุยกันว่าเรื่องแสงสว่างมีผลต่อต่อระบบร่างกายถ้าเกิดเราปรับแสงให้มืดเลยแล้วก็เหมือนตอนกลางคืนแล้วแล้วเรานอนหลับเพื่อหลอกร่างกายเราได้ไหมนะคะจริงๆเขาบอกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ซะทีเดียวนะคะเพราะจริงๆนาฬิกาชีวิตของเราถูกตั้งมาเพื่อรองรับกับธรรมชาติก็คือการขึ้นของพระอาทิตย์การตกของพระอาทิตย์นะคะ คือพูดง่ายๆนึกถึงเวลาที่เราต้องเดินทางใครที่ทำงานแบบต้องเดินทางต่างประเทศบ่อยๆที่เราต้องเดินทางไปในแถบทวีปที่มีช่วงเวลาที่ตรงข้ามกับบ้านเราเลยนะเช่นทวีปยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยนะคะคือเวลาที่เราเดินทางไปถึงในช่วงกลางวันที่เขาเป็นกลางวันในขณะเดียวกันเนี่ยบ้านเรามันเป็นกลางคืนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเอ่อต้องปรับตัวที่เขาเรียกกันว่าเจ็ตแลกนะคะก็คือใช้เวลาปรับตัวสักระยะหนึ่งกว่ากว่าร่างกายจะคุ้นชินกับธรรมชาติใหม่ที่เราไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะอันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีข้อแนะนำที่จะทำยังไงให้เราทำให้คุณภาพนาฬิกาชีวิตของเราทำงานได้ดีบ้างนะคะเรื่องที่หนึ่งก็คือพยายามปรับการนอนของเราให้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันทุกวันนะคะคือจริงๆเราสังเกตว่าบางคนเนี่ยช่วงเวลาจันทร์ถึงศุกร์ก็จะนอนในเวลาหนึ่งพอเสาร์อาทิตย์บางคนก็จะมีนัดสังสรรค์กับเพื่อนตอนกลางคืนแล้วก็ตื่นสายบางคนตื่นเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้คุณภาพของนาฬิกาชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะคะทีนี้วิธีที่แนะนำก็คือว่าถ้าใครแบบต้องเอ่อสังสรรค์นะคะก็ควรจะไม่อยู่ดึกมากนักนะคะแล้วก็ คืนวันอาทิตย์ก็ไม่ควรจะนัดไปทานข้าวหรืออยู่ดึกๆก็ควรจะปรับเวลานอนเพื่อจะพร้อมที่จะไปทำงานตื่นไปทำงานวันจันทร์นะคะสำหรับคนไหนที่รู้ตัวเองว่านาฬิกาชีวิตตัวเองไม่สมดุลกับธรรมชาตินะคะเช่นเป็นคนที่นอนดึกตื่นสายนะคะแล้วอยากจะปรับเวลาให้เหมาะสมมากขึ้นก็แนะนำว่าค่อยๆปรับเวลาให้นอนเร็วขึ้นกว่าเดิมสักสามสิบนาทีนะคะแล้วก็เพิ่มไปทีละนิดทีละนิดจนเวลามันเข้าที่แล้วนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เอ่อปรับนาฬิกาชีวิตของตัวเองได้ดีด้วยนะคะที่แนะนำก็คือว่าต้องตื่นนอนควรจะต้องตื่นนอนตรงเวลาทุกวันนะคะแล้วก็รับประทานอาหารตรงเวลาทุกวันนะคะแล้วก็ เอ่อออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะที่สำคัญอีกอันนึงก็คือว่าไม่ควรจะดื่มชาหรือกาแฟหรือพวกเครื่องดื่มคาเฟอีนเอ่อช่วงบ่ายๆนะคะเพราะว่าจะทำให้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนอนนะคะแล้วก็เรื่องของระยะเวลาการนอนนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะคือถ้าสามารถที่จะปรับเวลาของตัวเองให้สามารถจะเข้านอนได้ตามเวลาธรรมชาตินะคะก็คือไม่เกินห้าทุ่มนะคะแล้วก็ตื่นเช้าได้เนี่ยอันนี้ก็จะส่งผลให้สุขภาพร่างกายโดยรวมเนี่ยดีขึ้นเลยนะคะคนไหนที่ติดพวกอุปกรณ์การสื่อสารทั้งหลายนะคะโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ iPad เนี่ยแล้วก็ใช้มากในช่วงเวลากลางคืนนะคะเราเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่าพวกอุปกรณ์พวกนี้มันมีแสงสีฟ้าที่จะเป็นการรบกวนสมองทำให้เรานอนไม่หลับนะคะอันนี้ก็จะแนะนำเลยว่าก็ จะต้องควรจะต้องหยุดทุกอย่างนะคะ คือก่อนนอนก็คืออาบน้ำนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำให้ร่างกายได้ผ่อนคลายนะคะ นั่งสมาธิฟังเพลงนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวที่จะเข้านอน เอ่อ แล้วก็สามารถที่จะหลับได้อย่างมีคุณภาพนะคะ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับคนที่ต้องทำงานในกะกลางคืนนะนะคะ อันนี้สำคัญมากก็คือต้องบริหารเวลาในละในช่วงที่เราจะต้องนอนหลับในช่วงกลางวันให้ดีนะคะ ทำบรรยากาศอะไรให้น่านอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันนึงก็คือว่า ควรจัดสรรเวลาให้เราได้นอนเนี่ยอย่างน้อยก็คือ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้เพียงพอนะคะ ตามหลักโภชนาการนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่คิดว่าเราทำไม่ได้ตามนั้นก็อาจจะต้อง ทานอาหารเสริมนะคะ พวกวิตามินเกลือแร่ต่างๆ เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนาฬิกาชีวิตนะคะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้ประโยชน์แล้วก็แนะนำนะคะ ให้เราปรับนาฬิกาของเรานะคะ นาฬิกาชีวิตของเราให้สอดคล้องกับธรรมชาตินะคะ คือตื่นเช้านะคะ ตื่นแต่เช้าแล้วก็นอนหลับตอนกลางคืนเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ